สวัสดีครับ วันนี้เรามาไลฟ์กันนะครับ คุยกันเรื่อง Live ด้วย Gimbal นะครับ นี่ผมลองใช้ Gimbal อยู่ ทุกคนคงจะรู้จัก Gimbal กันแล้วนะครับ ก็เลยเอา Gimbal เนี่ย แล้วก็มาลองไลฟ์ให้ดูด้วย นะครับ แล้วก็ มันง่ายยังไง มันทำอะไรได้บ้าง มันเหมาะสำหรับคุณที่จะไลฟ์ทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราคุยกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามา ชม Buddy Creation เป็นครั้งแรกนะฮะ เดี๋ยวปิดประตูก่อน เสียงดัง โอเค สำหรับคนที่ เข้ามาชม Buddy Creation เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ ผมชื่อบัตนะครับ หรือว่าเรียกว่า Buddy ก็ได้นะฮะทำวิดีโอ production นะครับ อยู่ที่LA นะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยมา ทั้งหมดก็ 20 กว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็ พร้อมที่จะเอาความรู้ประสบการณ์นะครับ ที่ทำงานมา 20 กว่าปีมาแชร์ให้คุณ ได้ฟังกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ชอบเกี่ยวกับวิดีโอ production นะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายกล้องใหญ่กล้องเล็ก หรือว่ากล้องมือถืออะไรอย่างที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ก็มา Subscribe ไว้ เรามี playlist ให้คุณเข้าไปเฉพาะเรื่องนั้นๆได้เลยนะครับใน เรื่องที่คุณสนใจ เช่นคุณสนใจตัดต่อ Final Cut เราก็มีตัดต่อมือถือเราก็มีเป็น playlist แยกเอาไว้ อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับมือถือเราก็มี playlist แยกเอาไว้นะครับ วันนี้ก็จะมาง่ายๆนะครับ มาคุยกันเรื่องไลฟ์โดยใช้ Gimbal ช่วงหลังเนี่ยผมก็จะมาไลฟ์อะไรง่ายๆอย่างเงี้ย ทุกอาทิตย์นะครับ อาทิตย์หนึ่งครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งก็แล้วแต่ ความสะดวกนะครับ ซึ่ง ที่มาไลฟ์เนี่ยเพราะว่าอยากจะให้เห็นไลฟ์สไตล์ของคนที่ทำงานฟรีแลนซ์ที่นี่ด้วยที่อเมริกาด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาง่ายๆ เรามาคุยถึงเรื่องใช้ Gimbal Live นี่ผมก็ใช้ Gimbal อยู่ จะเห็นว่าผมถืออยู่อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยถือ แล้วก็ผมลุกขึ้น เดินตัวเอง ผมกดล็อกให้มันตามหน้าเรานะครับ เดินมันก็จะโอกาสที่มันจะสั่นมันก็น้อยใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้เราไลฟ์ง่ายง่ายขึ้นนะครับ หรือว่าเราจะกลับจอไปดูตรงอื่นนะครับ ไหนๆก็มาอยู่ตรงนี้ที่ระเบียงบ้านนะมาคุยกันแบบสบายๆ แล้วก็ลองใช้ Gimbal ไปให้ดูด้วยนะครับ ก็คืออันนี้ที่ระเบียงบ้านผมกำลังจะทำใหม่ นะครับ เป็นเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ไปจัด patio ใหม่ให้ดูกลับจอให้ดู อันนี้บรรยากาศที่บ้านนะครับ อันนี้ก็ลักษณะใช้ Gimbal ถ่าย นะครับ ใช้ Gimbal ถ่ายแล้วก็ ความสั่นไหวมันก็จะน้อยลงเห็นไหมครับ ทั้งๆที่เลนส์มันไม่ได้แบบวายมากอะไรเงี้ยมาที่ระเบียงบ้านตอนนี้ก็กำลังเตรียมอยู่เพิ่ง clean up ไปแล้วก็เตรียม มาจะจัดระเบียงบ้านนะครับ อันนี้นี่ก็เป็นไลฟ์สไตล์ของคน <laughs> ทำฟรีแลนซ์นะครับ วันว่างนะครับ พอมีเวลาวันนี้ลูกไปโรงเรียนก็นะครับ อันนี้ก็ไปซื้อต้นมาเขาเรียกว่าอะไรนะ มะลิซ้อนเหรอ หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับอันนี้เราก็ใช้ Gimbal Live นะครับ อันนี้มีต้นกระถินน่าจะติด แถมมาจากก้นกระถางมันจะทิ้งแล้วอยู่ดีมันก็โตขึ้นมามีคนไทยต้องมีนี่นิดหน่อย มีใบมะกรูดนะครับ อันนี้มันก็ขึ้นมาเอง มาไงไม่รู้เห็นไหมครับ นี่เราคือใช้ Gimbal แล้วก็เดินว่าไปเรื่อยเลย นะครับ ในขณะเดียวกันที่ Gimbal ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมี pan สมมุติผมลองใช้ pan ของ Gimbal นะครับ pan ให้ดู นะครับ แล้วก็ลอง tilt up นะฮะ อันนี้ทั้งหมดนี้ก็เป็นที่ Gimbal แล้วคือเดี๋ยวนี้ที่บอกว่าง่ายแล้วก็ถูกคือเดี๋ยวนี้ Gimbal มันไม่แพงแล้วสำหรับมือถือมันมีหลายยี่ห้อมากเลยนะครับ คือแค่หลักร้อยต้นๆแค่นั้นเองก็ซื้อได้แล้วนะครับ บางยี่ห้ออาจจะไม่ถึงร้อยก็ยังมีเลยสำหรับมือถือนะฮะ คราวนี้มันสะดวกยังไง นอกจากสมมุติว่าถ้าคุณบอกเราไม่ได้เดินอะไรเยอะแยะ สมมติว่าอันนี้เรา สมมติว่าเราเดินเดินนะครับ นะครับ จะลองเดินดูนะ อันนี้ pan ดูนะครับ สมมติผมกดล็อก Gimbal ไว้ นะครับ อย่างนี้ นะครับ แล้วก็ ลองเดินถ่ายดู นะ ดูความนิ่งของมันเห็นไหมครับ นะครับ มันจะนิ่งมาก ปุ๊บ อันนี้ก็หันกลับมาเซตมันให้เป็นเหมือนระบบโหมดปกติ อันนี้มันก็จะค่อนข้างนิ่ง คราวนี้มันจะเหมาะยังไง ใช่ไหมครับ เหมาะยังไงกับการที่เราจะใช้งานใช่ไหมครับ สมมติผมกดล็อกเนี่ยเวลาเดินหนึ่งมันจะไม่สั่น แล้วสมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณอยู่คนเดียวแล้วก็ต้องการที่จะทำอะไรอย่างเงี้ย สมมุติว่าผมอยากจะ คุยเรื่องกล้องตัวเนี้ย วันก่อนมันก็ทำ character นี้ไปที แต่ว่าไม่ได้ใช้ Gimbal ก็รีบๆนะครับ สมมุติว่าเราจะทำอย่างนี้ จะคุยเรื่องกล้องตัวนี้ Equipment ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะทำได้โดยที่ความสั่นไหวมันน้อยลงนะฮะ เห็นไหมครับ อย่างเงี้ย ถือเดิน การสั่นไหวของกล้องมันก็น้อยลงมากเลยนะฮะ คุณก็สามารถจะทำอะไรแบบนี้ได้ อันนี้ก็ใช้มือถือ ไลฟ์อยู่นะครับ ใช้ iPhone 12 Pro Max นะครับ ในการไลฟ์ นะครับ แล้วก็ใช้ Gimbal อันนี้นะครับ นะฮะ มันถูกแล้วมันง่ายๆ แล้วคุณก็ได้เห็นภาพแล้วเนี่ย คุณอยู่อะไรง่ายๆตรงเนี้ย คุณก็ดูรู้ว่ามันไม่สั่น สมมุติผมจะลองเดินเร็วๆไปทางนี้นะครับ เดินแบบเร็วๆนะ ปึ๊บ นี่แทบจะวิ่งเลยนะครับ เห็นไหมครับ ถอยหลังมาเร็วๆ มันก็จะไม่ค่อยสั่นเห็นไหมครับ ปึ๊บ เราก็กด reset มา ให้มันอยู่ตรงกลางได้นะครับ แล้วนอกจากนั้นคุณก็ยังสามารถจะ create ถ้าคุณไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ย ใช้ Gimbal แล้วอยากจะไลฟ์ คุณก็ยังจะ create อะไรต่างๆได้นะฮะ แพนขึ้นลง อะไรอย่างนี้ นะครับ เฮลิคอปเตอร์ เสียงดังเชียวอยู่ตรงไหนมองไม่เห็น นี่นะครับบรรยากาศที่บ้าน วันนี้ กลับมาคุยกัน ดีกว่า นะครับก็เห็นคร่าวๆแล้วนะครับว่าใช้ Gimbal เนี่ยผมใช้ Gimbal แล้วถืออยู่มือหนึ่งมือนี้ก็ว่างมันไม่ได้หนักด้วยมันก็ไม่ได้หนักอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ถือแล้วก็ล็อกเอาไว้กับหน้าเราโดยที่ไม่ต้องอันนี้ที่ผมใช้คือผมไม่ได้เข้า แอปของ Gimbal ด้วยผมใช้ DJI อยู่ตอนนี้นะครับใช้ DJI รุ่นเก่าด้วยไม่ใช่รุ่นใหม่ด้วยนะครับก็คือคิดว่าไม่ค่อยได้ใช้งานบ่อยก็เลยไม่ได้ซื้อรุ่นใหม่มาใช้นะครับแต่ว่า จะบอกว่าไม่ได้เข้าแอปของมันคือถ้าเข้าแอปของมันเนี่ยปัญหาก็คือว่าถ้าเรา Live แล้วเราเข้าแอปของมันเนี่ยบางที เราไม่สามารถจะ control ได้แต่ถ้าเราอัดวิดีโอเปล่าๆโดยที่เราไม่ได้ Live เนี่ย ใน feature ของแอปของพวก Gimbal เนี่ยมันจะทำอะไรได้มากเลยนะฮะถ้าคุณศึกษาดูมันจะทำ แบบไม่ใช่แค่ภาพนิ่งเฉยๆมันสามารถจะกลับภาพทำ create ให้คุณทำกราฟิกจะถ่าย low angle หรือจะอะไรอย่างเงี้ยมันทำได้มากมายเลยนะครับแต่ว่าพอเราจะ Live ปุ๊บมันเข้าไม่ได้ มันจะติดคือว่าพอเข้า Live ปุ๊บมันจะไม่ sync กับไอ้ตัวพวกที่แอปพลิเคชันของ Gimbal นั้นๆนะครับอันนี้ก็เลย Live ตรงโดยใช้ Gimbal เปล่าๆโดยที่ไม่ต้องเข้าแอปเขา มันก็ control ได้ประมาณหนึ่งก็อย่างที่คุณเห็นนะฮะนี่ก็มาคุยกันง่ายๆเพลินๆนะครับวันนี้เรื่องเกี่ยวกับ Gimbal นะครับแล้วก็มา แชร์ไลฟ์สไตล์ของคนที่ทำฟรีแลนซ์อยู่ที่อเมริกานะครับก็คือวันว่างเราก็ว่างนะฮะเราก็ชิลๆก็เตรียมจัด patio อะไรพวกนี้นะครับ มีงานค้างนิดหน่อยก็น่าจะเป็นพวกงานตัดต่ออะไรพวกนี้นะครับ ซึ่ง งานตัดต่อเนี่ยมันบางทีนะฮะ อันนี้คุยนอกเรื่องจากเรื่อง Gimbal นะ สำหรับบางเผื่อใครอาจจะอยากจะรู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับงานตัดต่อเนี่ยบางทีแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคุณ ได้เวลาตัดต่อแล้วนั่งหน้าคอมแล้วจะทำแล้วมันจะออกมา ดีทำงานให้เสร็จกับทำงานให้ดีเนี่ยมันต่างกันนะครับคือทำงานให้เสร็จเนี่ยใครๆก็ทำได้ก็ถึงเวลานั่งแล้วตัดแต่ทำงานให้ดีเนี่ยพอคุณตัดเสร็จปุ๊บคุณก็ต้องเริ่มคิดตามดูจินตนาการตั้งแต่ภาพแสงสีเสียงวิธีเล่าเรื่องของคุณตอนเริ่มจนถึงตอนจบเลยว่ามันใช่อย่างที่คุณต้องการหรือเปล่ามันใช่อย่างที่ลูกค้าคุณต้องการหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคุณตัดคุณก็ต้องนั่งคิดนั่งจินตนาการนั่งคิดหา sound เพลง sound effect อะไรซึ่งอะไรพวกนี้นะครับช่วงนี้ไม่ได้ทำแอปสอนเกี่ยวกับเทคนิคตัดต่อนานแล้วเดี๋ยวผมจะ ว่างๆเดี๋ยวจะมาทำแอป มาทำคลิปสอนเกี่ยวกับตัดต่ออะไรมากขึ้นนะครับ แล้วก็ สำหรับเหมือนเดิมนะฮะสำหรับใครที่ชอบอะไรพวกนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็อยากรู้หรืออยากดูไลฟ์สไตล์นะฮะตอนนี้ผมก็เริ่มมาทำพวกแบบไลฟ์สไตล์ของคนที่ทำฟรีแลนซ์ ที่อเมริกามากขึ้นใครอยากจะรู้ไลฟ์สไตล์ คนที่ทำชีวิต วิดีโอ production ในอเมริกาเนี่ย มันทำงานยังไงมันอยู่ได้ไหมมันอะไรยังไงหรือว่าอยากจะเห็นอะไรที่อเมริกาที่ลอสแองเจลิสอะไรพวกนี้นะครับก็คอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วเดี๋ยวมีโอกาสก็จะทำให้คุณได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม